สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับคลิปนี้ก็จะนำลาวพัฒนาครับ มาสรุปให้ท่าน ทุกสูตรครับ งวดประจำวันจันทร์ที่ยี่สิบสี่ครับเดือนสามปีหกแปด ก็จะมาเริ่มจากสูตรลาวพัฒนาร้อยมาลัยสูตรหนึ่งสูตรนี้ก่อนครับ ตัวนี้งวดที่ผ่านมา ก็เลขเด่นให้เจ็ดกับแปด ก็มาทั้งเจ็ดทั้งแปดครับ อันนี้คือชุดเด่นอยู่ฝั่งนี้ ส่วนฝั่งนี้ก็เด่นอีก ให้เด่นสอง หนึ่งกับสอง ก็เข้าไปที่เจ็ดสอง ตรงนี้ก็มีเจ็ดสองตรงนี้มีเก้าตัวหนึ่ง อันนี้คืองวดใหม่ครับ ได้แปดกับเก้า ตรงนี้ก็มาอย่างละตัวครับเลขหกตัว งวดที่ผ่านมา งวดนี้ เด่นเจ็ดกับแปดตรงนี้ได้ห้ากับหกครับ ก็ลองเอาฝั่งนี้มาจับชุดฝั่งนี้ดูครับ งวดที่ผ่านมาถ้าเราเอาเจ็ดกับแปดมาจับสองตรงนี้สองกับหนึ่งก็ได้ไม่กี่คู่ครับก็เข้าไปที่เจ็ดสองเหมือนกัน งวดนี้ให้แปดกับเก้า ก็ลองมาจับคู่ฝั่งนี้ดูก็ได้ครับสำหรับสูตรนี้ ก็จะมีห้ากับหกแค่นั้นเอง ต่อไปครับจะเป็นสูตรสอง ชุดสองตัวครับ จากสูตรหนึ่งสูตรนี้แล้วก็มา จับเป็นชุดสองตัว สูตรหนึ่ง ปกติสูตรนี้จะเข้าตลอดครับเพราะผิดมาสองสามงวด สำหรับชุดสองตัว งวดนี้ก็จับให้เหมือนเดิมครับงวดที่ผ่านมาแปดชนที่เลขแปด งวดนี้ก็ชนไปที่เลขเก้า ตรงนี้ตรงกลางได้สองกับสี่ปกติเลขตรงกลางนี่จะมาครับ งวดที่ผ่านมาหลุด ไปมาเลข ชนกันก็คือเลขแปดข้างบน วิ่งเจ็ดก็เข้าไปที่เจ็ดสองเนี่ยครับเจ็ดชนงวดนี้แปดชน กับเก้าชนสองตัว งวดนี้ให้วิ่งแปดกับหกครับแล้วก็เพิ่มเก้ามาตัวหนึ่ง ไม่แน่ครับเลขเก้าอาจจะมาอีกอีกรอบหนึ่งก็ได้ แล้วนี่คือจับชุดไว้ให้ครับ สูตรนี้นี่หลังๆมามักจะออก ข้างล่างครับ สำหรับสูตรนี้ แต่ก็เข้ามาได้ทั้งบนทั้งล่างครับสำหรับสูตรนี้เหมือนกัน เมื่อที่ผ่านมาตรงนี้ก็เจ็ดนะครับก็ไปที่ข้างล่างอีก ส่วนแปดมาข้างบน วันนี้ให้แปด ชนกันแล้วก็เก้าชนตรงนี้ก็แสดงว่าต้องมีแปดกับเก้าครับ ต้องมาตัวใดตัวหนึ่ง ต่อไปครับก็จะเป็นลาวพัฒนาร้อยมาลัยสูตรสองครับ สูตรสองร้อยมาลัยสูตรนี้สูตรนี้ถือว่า ก่อนหน้านั้นนี่มีคนถูกกับชุดนี้บ่อยมากครับ ที่จับคู่ไว้ให้แล้วก็เลขหกตัวแบบนี้แต่งวดหลังมานี่เขาหลุดงวดก่อนเขาเข้าหกสี่ครับ ก็มีหกสี่งวดนี้แหละครับที่หลุด ก็จะสลับครับหลังๆมาจะสลับหลุดแล้วก็เข้า งวดนี้ตรงนี้เข้าสองเจ็ดแล้วก็มีเก้ากับศูนย์ เด่นเก้าศูนย์หนึ่งก็เข้าไปที่เก้าออกแปดเก้าตรงนี้มาเจ็ดสองสองเจ็ดเลยครับ เลขสองตัวตรงนั้น งวดนี้มีเจ็ดเจ็ด ตรงนี้มีเจ็ดเจ็ด เลขเด่นก็มีสี่กับห้า เลขหกตัวมีสี่สอง สี่ศูนย์ หกแปด จับคู่ไว้ให้ก็อยู่ประมาณนี้ครับ แปดชุดสำหรับสูตรนี้ ก่อนหน้านั้นนะถูกถูกกันบ่อยครับ อาทิตย์ก่อนนะถูกสามวันติดจันทร์วันพุธวันศุกร์ แต่สองงวดที่ผ่านมานั่น วัน วันพุธหลุดครับ วันศุกร์หลุดสำหรับสูตรนี้แต่วันพุธเข้าหกสี่ อันนี้คืองวดใหม่ครับ สำหรับสูตรนี้ท่านตามสูตรไหนก็ตามสูตรนั้นสูตรเดียวครับ ไอ้ที่ลงหลายสูตรนี่ให้หาเอาเลขวิ่งครับเลขเด่น จับเลขเด่นมาชนกันได้ครับ ไม่จำเป็นต้อง ตามทุกสูตรครับ เลขถ้าตามสูตรไหนเอาสูตรนั้นสูตรเดียวครับถ้ามันจะถูกซื้อสูตรเดียวก็ถูกครับ แล้วแต่ดวงใครดวงมันครับ ต่อไปครับก็จะเป็น ก็จะเป็นลาวพัฒนาสูตรใหม่ครับ อีกสูตรหนึ่ง ก็คือสูตรนี้ สูตรนี้ถือว่าตัวเลขโดดเด่นไม่แพ้เลยครับ งวดที่ผ่านมาให้หนึ่งกับเจ็ด ก็ออกไปที่เจ็ดสองเสียดายครับตรงนี้ให้เก้ากับเจ็ดตรงนี้มี ไม่มีแปดไม่มีสอง แต่เลขมาเข้าฝั่งนี้ครับ แปดเก้าแล้วก็มีเจ็ดตัวหนึ่งเนี่ยครับเด่นเจ็ดอันนี้เด่นหนึ่งก็มาหนึ่งครับเด่นเจ็ดก็มาเจ็ด งวดนี้เด่นสองกับหก เลขเด่นถือว่าตัวเป็นเลข ดีมากครับเลขเด่นสูตรลาวพัฒนาร้อยมาลัยสูตรใหม่สูตรนี้ครับ วันนี้ก็จับคู่ให้ก็จะมีสองศูนย์ สองแปด สี่หก ท่านดูดีๆนะทุกสูตร จะมีเลขหกกับเลขแปดเนี่ยเลขสองเนี่ย ชนกันเยอะครับ แปดกับหกกับสองเนี่ย ต่อไปครับก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งครับ สำหรับสูตร ที่ทุกท่านรอคอยก็คือสูตรนี้ ลาวพัฒนาสามตัวตรงโต๊ด งวดนี้ชนกันน้อยครับ ชนกันที่แปดกับเก้า ส่วนมากจะชนเยอะกว่านี้ครับสำหรับลาวพัฒนาตรงโต๊ด แต่งวดนี้ชนกันน้อยมากครับชนกันแค่สองตัว ชนกันที่แปดกับเก้าครับ นี่ครับงวด ย้อนหลังให้ดู ปกติเขาจะชนกันสี่ตัวมั่งสามตัวมั่งงวดนี้ชนกันที่สองตัวครับ แคปหน้าจอครับสำหรับสูตรนี้ ฝั่งสูตรสองเนี่ยครับที่วินกันแล้วถือว่าตัวเลข กำไร ได้กำไรเน้นๆเลยครับสำหรับวินสามตัวสองตัวบนสำหรับสูตรนี้ ถ้าเข้ามาอีกงวดนี้ก็ไม่พลาดหรอกครับเห็นไหมครับก็ยังมีหกกับแปดอยู่ เดี๋ยวเรามาดูหลักร้อยครับ หลักร้อยชุดสรุปเพราะว่าหลักร้อยสูตรนี้ถือว่าโดดเด่นครับ งวดที่ผ่านมาก็ให้สองหกห้าก็เข้าไปที่สอง แปดเก้ามาดูครับ เดี๋ยวเราจะมาตัดกับสูตรนี้ครับ เดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ให้ทันอีกรอบหนึ่ง นี่ครับ สูตรนี้ งวดใหม่ครับ หลักร้อยมีสามมีเจ็ดมีหก ก็ท่านก็ดูย้อนหลังได้ครับ อันนี้ผมก็จะย้อนให้ดูนะครับถือว่าหลักร้อยนี่เข้ามาตลอด สี่งวดติดแล้วครับหลักร้อยอันนี้งวดจะเป็นงวดที่ห้าครับถ้ามาอีก เลขสามตัวที่ผมคัดออกมาไว้ให้ ก็ ตรงนี้มีสามมีเจ็ดมีหก เรามาดูตรงนี้ครับสูตรสอง หลักร้อยก็จะมีสามกับหกอะครับ ที่เหลือก็จะเป็นแปดสี่หนึ่งเก้า อันนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันครับงวดนี้เพราะมีแล้วหลักร้อยคือสามกับหกอยู่ตรงนี้ นี่ครับ สำหรับชุดสรุปสูตรนี้งวดงวดที่ผ่านมานะสูตรนี้ผมให้ข้างหน้าสองเจ็ดนะครับ เพราะเลขออกที่เจ็ดสอง สองตัวข้างล่าง งวดนี้ก็ประมาณนี้ครับนี่ชุดสองตัวก็ จับคู่ให้เหมือนเดิมครับ ตรงสามตัวตรงนี้ งวดที่ผ่านมาเข้าเลขเจ็ดครับ ตามหลักแล้วก็จะมาคู่กันสองตัวสองตัวงวดที่ผ่านมาได้เลขเจ็ดตัวเดียวงวดนี้ได้แปดหกเจ็ด แปดหกนี่ชนกันเยอะครับสำหรับเลขแปดหกหกแปดงวดนี้ งวดที่แล้วให้สองแปดหกไม่ออก ออกแปดเก้า ถ้ามีหกก็อย่าลืมกลับหัวด้วยครับ ต่อไปครับก็จะเป็นสูตรเนี่ยครับ สูตรนี้ เพราะว่างวดที่ผ่านมานั้น สูตรนี้หลักร้อยก็ถือว่าสี่ตัวนี้ก็ว่าเข้ามาตลอดครับ เพราะว่าผมจะเอาสูตรนี้ไปตัดกับอีกสูตรหนึ่งที่มีหลักร้อย ก็คือสูตรนี้ เพราะงวด ที่ผ่านมาหลักร้อยตรงนี้มีสองมีหกมีห้า ก็ได้แค่สองแล้วก็มีสี่ตัวหนึ่ง เพราะไม่มีหกห้ามีแค่สองสี่ตรงนี้ แต่ผมดึงออกมาสองหกห้า ก็เท่ากับว่าได้สองผมก็เลยติ๊กไว้ให้แค่นี้ครับ มาดูงวดใหม่ครับ สำหรับลาวพัฒนาสูตรนี้ นี่ครับผมย่อลงมา เพราะว่าถ้างั้นตัวเลขมันจะมองไม่เห็นทั่วถึง ก็ งวดนี้สูตรนี้ได้ เจ็ดกับเก้าตรงนี้หกกับแปดสี่ตัวเนี่ยมันจะมาหลักร้อยตัวหนึ่ง เราก็มาดูสูตรนี้ครับ ที่เราตัดหลักร้อยออกมาก็คือสูตร ชุดสรุป แล้วก็มาดูสูตรนี้ด้วยครับ เพื่อความมั่นใจ นี่ครับ ตรงนี้มีสามเจ็ดหก ก็จะมีเจ็ดกับหกแค่นี้ครับ สองตัว ไม่รู้ว่าตัวไหนจะมาครับแต่ที่มันตรงกับสูตรหลักร้อยก็มีเลขเจ็ด แล้วก็เลขหกเนี่ยครับเห็นไหมครับมีแปดกับหกอีกแล้ว แต่สูตรนี้ผม เพราะว่าเลขสี่ตัว สองชุดนี้มักจะมาสองตัวบนครับ นี่ผมจะให้ท่านดู เริ่มจากเจ็ดเจ็ดตรงนั้นเห็นไหม แล้วหลังๆมาก็ออกแปดศูนย์ แล้วก็หกสี่มาบนตลอดครับแล้วงวดที่ผ่านมาเนี่ยเขาสลับ ตรงนี้ข้ามมาฝั่งนี้เป็นแปดเก้า แล้วตรงนี้ก็มีเจ็ดสองอยู่ตรงเนี้ย คือมาทั้งบนทั้งล่างเลยครับสูตรนี้ แต่เลขมันมันข้าม ข้ามขั้วกัน นี่ครับมันข้ามข้ามสูตรกัน มันไปออกแปดเก้ามันข้ามมาฝั่งนี้ เจ็ดสองก็มาออกฝั่งนี้ และนี่ก็คืองวดใหม่ ตรงนี้ได้ห้าห้าสามหนึ่งตรงนี้มีสี่ศูนย์แล้วก็สี่สอง ก็เท่ากับว่าตรงนี้มีหกมีแปดมีสี่มีสอง นี่ครับชุดสามตัวโต๊ด ก็จะมีสี่มีหกมีแปดนะครับมีสาม เห็นไหมครับสามก็อยู่อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ก็จะมีตัวเลข เก้าหนึ่งสามสี่หกแปด เนี่ยครับ มีเก้ามีหนึ่งมีสามมีสี่มีหกมีแปดคือมันมาอยู่ในกลุ่มนะครับสำหรับสูตรนี้ แต่นี่ผมจับ ออกมาให้คือไปตรงกับไอ้ หลักร้อยก็คือเจ็ดกับหกผมก็เลยดึงออกมาให้แค่นี้ครับ จะได้น้อยชุด ดึงออกมาให้เรียบร้อยครับ ต่อไปครับก็จะมาดูสูตร ใหม่สูตรนี้ครับ ลาวพัฒนาสองตัวล่างครับ งวดที่ผ่านมาลงให้ดู ก็เข้าไปที่เจ็ดสองตรงนี้ ก็งวดนี้งวดที่สี่ก็ ขอให้เข้าอีกอีกงวดหนึ่งครับ เพราะว่าลาวพัฒนายังไม่ค่อยเข้าเยอะครับแต่ว่าถ้าเลขประมาณเนี้ย เลขหลายตัวมันมักจะมาอยู่ เดี๋ยวมันลุ้นสูตรนี้อีกสูตรหนึ่งครับสำหรับ ชุดสองตัวล่าง สองตัวล่าง ก็จะมีเรามาดูหลักร้อยก่อนครับ เพราะว่าสองตัวล่างนี้ต้องมีหลักร้อยอยู่ตัวหนึ่งอยู่แล้ว เราก็มาดูสูตร ชุดสรุป เพราะว่าชุดสรุปก็จะมีหลักร้อยของเขาอยู่ นี่ครับ ชุดสรุปจะมีมีสามมีห้ามีเจ็ดมีหก นี่ครับมีสามมีห้ามีเจ็ดมีหกเท่ากับว่ามีสามกับเจ็ด สามกับเจ็ดอยู่หลักร้อยเท่ากับว่าเป็นอยู่หลักหน่วย หลักหน่วยล่าง นี่ครับ ก็ลองจับคู่ดูครับ สองตัวล่าง ให้เน้นเจ็ดกับสามอยู่หลักหน่วยครับ สำหรับชุดสองตัวล่างลาวพัฒนา เท่ากับว่าเจ็ดกับสามก็คือหลักร้อยนั่นแหละครับ ก็ลองเอาไปจับดูครับสำหรับสองตัวล่างสูตรนี้ ก็ นำทุกสูตรครับ มาสรุปให้ท่านเสร็จเรียบร้อยครับก็สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดครับ ถ้าตามสูตรไหนก็ตามสูตรนั้นสูตรเดียวก็พอครับ ที่เหลือแล้วก็คัดเอาหาจับเอาตัวเด่นๆก็ได้ครับแล้วก็มารวม ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับ ใครที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ เฮงๆรวยๆกันทุกๆคนครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆกันทุกๆคนครับเย็นวันจันทร์ครับ ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้รับเงินกันทุกๆคนครับขอบคุณครับ